รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ขับ 4 หน้าใหม่นะครับ จากปี 18 ล็อตก่อนนะครับ 600,000 กว่าบาท วันนี้เอาขับ 4 4 Wheel Drive ได้ปีใหม่เพิ่มอีก 2 ปีนะครับ แค่ 859,000 นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ 15,000 16,000 นะครับ รถสวยทรงดีช่วงล่างนิ่มนะครับ ออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ได้ปี 20 นะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะครับ ใครที่หารถครอบครัวอยู่นะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ตัวนี้หน้านี้นะไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คันนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมรมดำนะครับ โคตรหล่อโคตรสวยเลย ส่วนตัวไปเองนะครับไปเองชอบเลยนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสได้ลองขับแล้วนะครับ มันน่าใช้นะ เพราะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างนะครับ การเก็บเสียงนุ่มนะครับ และเป็นเครื่อง 3.0 ด้วยนะครับ เครื่อง 3.0 เนี่ยมันก็จะอัตราเร่งนะครับ ดีไม่อืดนะครับ ออกตัวดี torque ดีนะครับ แล้วก็เวลาขับขี่เนี่ยมัน smooth มากเลยนะครับไปบอกนะ ยึดกับถนนก็ดีนะครับ คันนี้ ราคาถือว่าจับต้องได้เลย ออกใหม่เป็นล้านนะครับ วันนี้มาหาเป้นะ ฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ฟรีภาษีพรบให้ ฟรีน้ำมันเต็มถังอีกนะครับ ผ่อนอยู่แค่นะครับ 10,000 กับอีกนะครับ ประมาณ 6,000 บาทนะสำหรับคันนี้ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.19 นะครับสำหรับโปรเดือนนี้แคมเปญนะครับ ก่อนจะหมดนะ ใครสนใจทักหาได้เลยนะครับ รถสวยทรงดีแบบนี้สีบรอนซ์เงินตัดด้วยตัวชุดแต่งนะครับ ที่เป็นโครเมียมรมดำนะครับ สวยมากนะครับ และคิ้วล้อนะครับโคตรสวยเลยเป็นดำเงาสปอร์ตแบบนี้นะครับ รอบคันนะ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens มีไฟ daytime ให้ครบนะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับ ทะเบียนครบสภาพเดิมนะครับ คันนี้ไปบอกกันนะ ราคาถือว่าสวยมากนะครับ และดูสภาพรถสีสันผิวพรรณรถนะ น่าใช้น่าขี่นะครับ น่าไปใช้งานนะครับ ถ้าใครกำลังมาหารถครอบครัวสักคันนะ ไปบอกเลยว่าคันนี้ ซื้อไปใช้คุ้มมากนะครับ เรียกว่าเอาไปใช้ มันก็คุ้มอ่ะ เพราะบอกเลยว่าเรื่องสมรรถนะนะครับ ดี แล้วก็ในเรื่องของตัวการดูแลไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับแม็กจะเป็นซี่ตัว Y แบบนี้นะครับ แม็กซี่ตัว Y สีดำปัดเงานะครับ ตัวยางนะเป็นของกู๊ดเยียนะครับ ยางกู๊ดเยียปี 24 นะครับ สัปดาห์ที่ 18 ถ้าแม็กเนี่ยเป็นขอบ 18 ล้อจะใหญ่โตหน่อยจะ match เลยนะ match กับตัวรถเลยนะครับทำให้การขับขี่ smooth และเป็นตัวสูงเนาะรถมันสูงนะครับ จะทางเรียบทางฝุ่นนะครับ ทางขรุขระเรียกว่าขับขี่ได้หมดนะครับ ส่วนตัวออปชันอื่นๆนะที่มีให้นะครับคันนี้มีกล้องหน้าให้แล้วครบเลยนะครับส่วนกระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวสภาพสวยๆกริบๆครับกระจกมองข้างเป็นสี two-tone นะครับบรอนซ์ตัดกับสีดำนะครับ สภาพสีสันผิวพรรณรอบคันนะบอกเลยว่าเดิมนะครับถ้าสภาพสีตอนนี้เป้ให้เลยนะ 95% นะครับ 95 นะไม่ร้อยนะครับเพราะว่าถ้าร้อยมันต้องรถป้ายแดงแล้วนะครับอันนี้ให้ 95 นะครับ หูจับเป็นโครเมียมนะครับมีระบบป้องกันการขโมยให้ครบนะครับ เปิดดูด้านในนะครับคอนโซลมีแอร์แบ็กให้ครบนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสีดำหมดเลยนะคอนโซลสีดำนะครับช่องเก็บเอกสารมีครบนะครับแล้วก็ พวกเล่มสำเนานะครับเป้มีให้ครบหมดเลยนะครับรถคันนี้มาจากหน่วยงานนะรถมือเดียวนะครับจากหน่วยงานนะภาษีพรบไม่ขาดครับต่อให้ครบนะ ต่อให้ฟรีนะครับต่อให้ฟรีปีหนึ่งเลยนะครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังแบบใหม่นะครับจะเป็นเบาะหนังแบบคูลแม็กนะครับเบาะหนังแบบนี้นะครับ เวลาจอดตากแดดอ่ะมันจะร้อนยากนะครับ ไม่อมซับความร้อนนะครับเบาะหนังแบบใหม่นะนี่สภาพใหม่เลยนะครับ เบาะไม่ช้ำสภาพยังพร้อมเรียกว่าพร้อมใช้เลยนะครับ โครงสร้างสวยงามเสาบี้เสาซี่หัวน็อตต่างๆก็เดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับ สภาพสวยนะ ใครสนใจโทรมาเลยครับคันนี้ 0947894848 ครับ เบาะแถว 2 ด้านในนะครับสภาพใหม่กริบเลยนะครับมีปลั๊กอินให้ปลั๊ก AC และ DC นะครับ220 โวลต์นะครับ เบาะนะครับพวกนี้บอกเลยว่ามันก็สามารถที่จะพับได้นะครับเบาะพับได้นะ รึบนี่แบบนี้เลยนะครับ พับเป็น7ที่นั่งก็ได้5ที่นั่งก็ได้นะครับด้านหลังก็นั่งได้นะครับ หรือจะพับเป็นที่วางของก็ได้ครบเหมือนกันนะครับ ราคาถือว่าสวยถือว่าดีนะครับไม่บอกเลยเนาะแบบนี้ราคาสวยดีเลยนะครับ สภาพก็ใหม่โครงสร้างรถเดิมนะครับโครงสร้างรถเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถ สภาพเดิม นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นสีที่บอกเลยว่าอมตะนะครับดูยังไงมันก็ขึ้นนะครับดูไงก็หล่อนะ สวยนะครับน่าใช้แล้วเปิดดูนะครับด้านในนะครับเปิดมาเนี่ยด้านหลังนะครับเพราะเอาพวกกระเป๋าเดินทางวางตั้ง1ใบ2ใบได้เลยแต่ถ้าพับเบาะตรงนี้ไปนะครับก็สามารถจะเก็บได้เยอะกว่านี้อีกนะนี่ครับ 4-5 ใบนะครับปิกนิกเข้าแคมป์ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดนะครับ ใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยรถสวยแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดกันนะครับเป้มีทั้งหมดประมาณ5คันนะครับชุดนี้นะ ดูไหมนะโครงสร้างครับนี่เดิม เดิมเดิม สีเดิมหัวน็อตเดิม นะครับเดิมเดิม เนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ ถือว่าไปใช้งานคุ้มนะครับ แบบนี้คุ้มนะ ไฟท้ายนะครับ เป็นของแท้นะครับนี่สแตนเล่จะมีอยู่ 2 แบรนด์นะครับ ไฟท้ายจะมีสแตนเล่กับตัวไทโคริโตะนะครับที่ใช้นะของแบรนด์ญี่ปุ่นแต่พวกนี้ครับเขาจะใช้แค่ 2 แบรนด์นี้นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็คือจะเป็นแบบเกรดก๊อปแล้วนะครับ อันนี้ของแท้หมดเลย ด้านหลังก็มีสเกิร์ตให้พร้อม ช่วงล่างเดิมนะครับ ช่วงล่างนิ่มนวลมากนะครับ มีโช้คซับสปริงต่างๆ มีครบนะครับ ก็ถ้าใครหารถสวยตอบโจทย์ช่วงล่างดีนะ ผมบอกเลยว่า Isuzu MU-X เครื่อง 3.0 ตัวนี้เป็นขับ 4 ขับ 2 ได้นะครับ บอกเลยว่าครบตอบโจทย์นะสำหรับคันนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ถือว่าราคาดีเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อหาไปได้เลยนะครับ 094-789-4848 ครับ หลังคานะครับ มีเสาอากาศแบบ shark fin มี rack ให้นะครับ เอาไว้พวก กลางเต็นท์อะไรก็ได้นะครับ เปิดไปดูด้านในนะครับ ออปชันต่างๆที่มีให้มาเบาะได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้า traction control มีพร้อมพวงมาลัยนะครับ ปรับระดับได้เห็นไหมสี่ทิศทางนะครับนี่ลูกศรสี่ทิศเห็นไหมดึงเข้าดึงออก ดึงซ้ายดึงขวาได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันให้นะครับ แล้วก็มีกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ปุ่ม auto off นะครับ ก็ดับน้ำมันดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเวลา save ติดไฟแดงแล้วก็จะติด save มันจะ save น้ำมันเชื้อเพลิงให้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้สตาร์ทดูนะครับ ให้ดูออปชันนะเหยียบเบรกกด push start นะครับ ตรงนี้นะครับ รถก็สตาร์ทติดเลยนะครับ มาดูกันนะครับ จอดิจิตอลสวยๆนะครับ ไมล์95,000นะ เป้มีไมล์95,000ไมล์95,000นะครับ จอนะครับ touch screen ได้แบบนี้นะครับ มีแผนที่นำทางให้พร้อมนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับดิจิตอลนะเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ มีกล้องมองหลังให้ครบเลยนะครับ มีกล้องมองหลังให้ครบนะครับ แล้วก็โหมดนะครับ มีขับ 4 ขับ 2 มีครบหมดเลย4 High 4 Low นะครับ ก็มีให้ครบแบบนี้นะครับ ก็ทุกเส้นทางไปได้หมดนะครับ แบบนี้เลย ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่หาใช้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้นะครับ ตรงกลางพวกนี้ก็มันจะเป็นเรียกว่าช่องเก็บเนาะ ช่องเก็บเรียกว่าเก็บมือถือตรงนี้ก็มีให้ครบนะครับ ไมล์95,000สภาพแบบนี้คุ้มมาก กระจกมองหลังแบบปรับแสงออโต้นะครับ ดีมากนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ 859,000 รถปี 20 เกียร์ออโต้ รถครอบครัวนะครับ สนใจกับโปรพิเศษของแถมครับ บอกเลยว่าเป็นมีให้นะ ประกันเครื่องเกียร์ฟรี สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเดิมนะ เดินอย่างเงี้ยปกตินะครับ ก็รถสภาพสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ไปถ่ายให้ดูทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ได้เลยนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ แบบในคลิปมีใบเซอร์ใบการันตีให้ด้วยนะครับ ส่วนแผ่นเพจนะครับ ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับ นี่แผ่นเพจเดิมโรงงานรอย mark อยู่ครบเลยเห็นไหมนี่ แบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่องชัสซีอยู่ครบนะครับ นี่แบบนี้ถึงซื้อได้นะครับ แก้มเดิมสภาพสวยนะครับน็อตไม่มีขยับ พ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะครับรถสวยแบบนี้ติดต่อหาเป้เลยนะครับ ข้อมูลบำรุงรักษานะครับ นี่อย่างเงี้ยอยู่ครบซีลเดิมฝาเดิมนะครับคานนงคานหน้าสภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าไทยโคยโตะนะครับน้ำมันเบรกแล้วก็ตรงนี้เป็นพวกชุดตัว ABS นะครับระบบเบรกนะ เครื่องเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ กล้องต่างๆนะครับนี่จุดเซ็นเซอร์ไม่เคยขยับนะครับรถเดิมสภาพแบบนี้นะครับ หายากนะ ไม่ต้องไปสุ่ม4สุ่ม5ไปหาซื้อรถตามบ้านนะครับ ไม่รู้จะโดนหลอกโดนย้อมหรือเปล่านะครับ มาหาเป้ครับรับประกันให้ด้วยหลักการขายอีกนะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ไปอีกเป็นร้อยปี ผมบอกเลยนะครับ หลักแหล่งชัดเจนนะครับ จะซื้อรถสักคันควรซื้อกับที่นะครับ แหล่งเชื่อถือได้แบบนี้นะครับ ก็รถการันตีให้เกรด A มีใบเซอร์พร้อม ดอกเบี้ยถูกนะครับ ซื้อรถกับเป้นะบอกเลยว่าถูกกว่าซื้อรถบ้านแน่นอนนะครับ ย้ำนะ ถูกกว่าแน่นอนนะครับ ดอกเบี้ยถูกกว่านะครับ ของเป้ให้ 2.1 นะครับ 2.1% ต่อปีนะครับ ได้ 4 ปีนะครับ ก็อยากได้โปรแบบนี้แคมเปญแบบนี้ของแถมแบบนี้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0947894848 ครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ อยู่ที่เพชรยนต์นะ สาขา 1 สาขา 3 นะครับ อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปไปมานะ มาดูรถมาลอง test ได้ลองขับได้นะครับ คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ยังไม่ติดจองนะครับ มีโปรแคมเปญให้ตามที่บอกในคลิปเลยนะครับ อยากรู้รายละเอียดยังไงโทรมาที่เบอร์ของเป้ได้นะครับ พร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงนะ หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ Line ID pae_dimond ครับ ก็ปรึกษาได้เลยนะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ ออกรถฟรีดาวน์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ